โอเคครับ Bee Gun and Bomb ช่องคนรักปืน ปืนที่ซื้อมาวันก่อนนะฮะที่ว่าได้เอามาแกะกล่องกันแล้ว ทำคลิปให้ดูกันแล้ว วันนี้ผมก็จะมาตั้งศูนย์ แล้วทดลองยิงนะฮะรวมถึงทำคลิปที่มีหลายคนสงสัยว่า Red Dot ของ BB Gun และขาทรายของ BB Gun เนี่ยสามารถใช้ร่วมกับปืนจริงได้หรือไม่ ผมเคยทำคลิปกับ.22 LR แล้ว ปรากฏว่ามันใช้ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำให้ดูในเรื่องของ.223 เลยว่าใช้ได้หรือไม่ ถ้า.223 ยังใช้ได้ ยังดีอยู่ ใช้กับปืนทุกชนิดที่อานุภาพต่ำลงมาได้สบายนะครับ ตัวนี้คือ Cz 600 Trail นะครับ Cz 600 Trail ใช้กระสุนขนาด.223 เรมตัน แต่ twist rate หรือเกลียวลำกล้องเนี่ยเขาเป็น 1.7 1.7 นะครับ เป็นเกลียวที่เขาออกแบบมาสำหรับยิงกระสุนทหาร อันนี้นะครับกระสุนทหารที่เหลือจากการฝึก marksman นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตให้เอามาลองยิงกับตัวนี้นะ จะเป็นหัวเขียวอย่างนี้ นะครับ หัวเขียวลักษณะนี้ ตัวนี้ก็คือกระสุน 5.56 ชนิด M855 ครับ กระสุน M855 นะครับ กับ 193 เนี่ยแตกต่างกันยังไง แตกต่างที่ความยาวหัวกระสุน แล้วก็ภายในหัวกระสุน 5.56 เนี่ยเขาจะมีแกนเหล็กอยู่นะครับ ถ้าเราเอาแม่เหล็กมาดูดมันก็จะติด แต่.223 ทั่วไปมันก็จะไม่ติดนะครับ หลักๆที่มองเห็นด้วยตานะครับ ก็คือมันจะไม่แต้มสีเขียวนะฮะ มันจะไม่แต้มสีเขียว ตัวนี้นะครับ ตัวขวามือก็คือ M85 สามารถยิงกับปืนตั้งแต่ M16A4 ลงไปจนถึง M16A2 นะครับ แต่ไม่สามารถเอาไปยิงใน A1 ได้นะครับ เพราะว่าหัวกระสุนเขายาวกว่า แล้วก็เกลียวมันคนละชนิดกัน ส่วน M193 เนี่ยสามารถเอาไปใช้ยิงกับปืนได้ทุกชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น A1 2 3 4 ได้หมดนะฮะ อันนี้คือข้อแตกต่างกัน ทีนี้พูดถึงเรื่องกระสุนไปแล้ว เรามาดูที่ตัวปืนนะครับ ตัวนี้ก็คือ Cz นะฮะขนาด.223 ทำไมผมถึงเลือกตัวนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกมันสามารถยิงกระสุนพวกนี้ได้ โดยปลอดภัยนะ เพราะมันมีการ warranty ของ Cz ตอนที่ Q&A ละ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับ จะมีทั้งฝั่งซ้าย และฝั่งขวา กดด้านใดด้านหนึ่งแมกกาซีนก็จะดีดออกมานะครับ อันนี้เป็นแม็กของ Magpul นะฮะ แมกกาซีนที่ได้มาเนี่ยจะบรรจุ 10 นัด แต่เราสามารถหาแม็ก 20 นัด ไปจนถึง 30 นัด หรือ 100 นัดของ AR มาใส่ก็ได้ แต่กฎหมายไทยกำหนดห้ามเกิน 20 นัดนะครับ ตัวนี้หลักเลยเนี่ยผมจะนำมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ครับ มันจะเป็น Marksman Rifle ทำไมผมถึงไม่เบิก M16A4 มาติดกล้องทำได้ไหมทำได้ครับ แต่ที่เสียเปรียบก็คือไกครับ ไกตัวนี้นะครับจะตั้งได้ละเอียดมาก นะฮะอันนี้จะมีตัวสกรูตัวนี้นะครับ สามารถใช้ประแจหกเหลี่ยมหรือประแจเลนคันได้ เพื่อปรับระดับไกแต่ในส่วนของไกพวก AR เนี่ยเราก็ต้องแบบรื้อปืนเนาะรื้อ lower ปืนมาเปลี่ยนสปริงแล้วก็มาขัดมาเจียอะไรหลายอย่าง ซึ่งมีความยุ่งยากมากกว่านะฮะแล้วก็ตัวนี้ มันเป็น bolt action ครับ <coughs> เรื่องการทำงานนะฮะอันนี้ผมกดตัวนี้ก็เพื่อเป็นการปลดโบนะครับ เรื่องการทำงานและความแข็งแรงก็จะมีมากกว่าปืนที่เป็นลักษณะการทำงานด้วยแก๊สหรือแก๊ส operate นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับพันท้ายเขาสามารถยืดหดได้นะ โดยการกดปุ่มนี้ นี่ครับ กดปุ่มนี้ มายืดได้1 2 3 3ระดับครับ ทีนี้ ด้ามปืน เนี่ยก็จะเป็นแบบด้ามปืนพกหรือว่า pistol grip นะครับ ก็จะมี backstrap ให้ นะสามารถถอดเปลี่ยนได้โดยการถอย pin ตรงนี้ออกไป นะแล้วด้ามตัวนี้ถ้าเราไม่ชอบทรงนี้เราสามารถเอาด้าม AR ตัวอื่นนะครับ มาเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นของ Magpul หรืออะไรก็ตามแต่ที่สำคัญที่ผมชอบก็คือว่าเจ้าตัวนี้ครับ ปุ่มบังคับการยิงเนี่ยจะมี ลักษณะเหมือน AR สไตล์นะฮะก็สามารถเข้าห้ามไกได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อักษรลักษณะตรงนี้นะฮะมันจะมี S กับ F นะครับ S นี่แปลว่า safe นะครับ ถ้าเราผลักขึ้นปืนก็จะยิงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราผลักมาที่ F ก็คือ fire นะฮะ fire ถึงมันถึงจะยิงได้ โอเค ทีนี้ คุณสมบัติภาพรวมของปืนนะครับ หลักๆก็คือจะเป็นราง Picatinny ด้านบน นะครับ ตลอดรางเลยตลอดแนวเลย สามารถนำกล้องจุดแดงหรือว่ากล้อง scope ช่วยเล็งมาติดตั้งได้นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นรางแบบ M-LOK สามารถนำอุปกรณ์อื่นๆที่รองรับ M-LOK มาติดได้อย่างผมจะติดเป็นขาทรายไปนะครับ ขาทรายตัวนี้ก็อย่างที่บอกฮะเป็นขาทรายเกรด BB กันนะปืนมีน้ำหนักเบามากประมาณ2โลกว่านะครับ ดังนั้น สามารถวางไว้ที่ขาทรายตัวนี้ได้อย่างมั่นคงนะครับ น้ำหนักพอๆกับลูเกอร์10-22เลย ส่วนที่เราจะมาโฟกัสวันนี้ก็คือว่า dot เนี่ยมันยังจะไหวอยู่หรือเปล่าเนาะ แล้วตัวนี้นะครับ นอกจากราง M-LOK ตรงนั้นแล้วตรงกระโจมตรงใต้รางก็จะมี M-LOK ตรงนี้ ฮะหนึ่งตัว จะมีลักษณะ M-LOK เลยสามารถใส่ grip มือได้ เวลาฝรั่งยิงนะครับ เขาจะยิงลักษณะนี้นะ
That's hilarious. That is so dumb.
เอามือหัวแม่มือนะครับ
<laughs>
นิ้วชี้แล้วนิ้วนางไอ้นิ้วกลางจับที่โบะแล้วก็ ป้อนลูกเข้าจากนั้นเอานิ้วกลางหรือนิ้วนางนะครับเขี่ยที่ไกนะ เนี่ยมันจะทำให้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ต้องอาศัยความชำนาญและการฝึกฝน ซึ่งผมก็ไม่ได้ฝึก ผมมองว่าผมเอามาเพื่อพาดยิง ถ้าผมต้องการยิงเร็ว ผมเบิก M4 มาใช้จะดีกว่านะ ตัวนี้เป็นปืนที่ใช้ในการทำงานครับ และหลายๆคนมีคำถามว่าเฮ้ยมันจะยิงได้จริงเหรอไอ้ M855 เนี่ย เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูครับ เนื่องด้วย twist rate เขาเป็น1:7 นะ เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่นี่ครับ กระสุน ตัวนี้.223 นะครับ และ M855 แล้วก็ M193 มายิงให้ดูครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ปลอกกระสุนนะฮะมันก็ไม่มีการบุบไม่มีการแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงแล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะมีการบุบการแตกอะไรยังไงหรือไม่ นะถ้าปลอกกระสุนยังปกติดีอยู่แสดงว่ายิงได้ อันนี้คือกระสุนของ M855 นะครับ อันนี้223 นะครับ อันนี้คือปลอกของ M193 เอา223 ใส่เข้าไปเป็นนัดสุดท้ายนะครับ แล้วก็ M193 M855 นัดสุดท้ายหมายถึงว่านัดแรกที่ใส่ลงไปในแมกกาซีน มันจะถูกยิงเป็นนัดสุดท้ายที่อยู่ในปืนนะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งกล้องตั้งดอทอะไรเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองดูกลุ่ม ว่ามันจะแตกอะไรมากไหมนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับ ตากล้องไหวนะ เราจะมาดู feel ด้วยนะครับว่า รู้สึกอย่างไร โอ้ dot ตัวนี้มันสู้แดดไม่ได้เลย โอเค ป้อนนะครับ เขา safe ไว้ ผมเล็งกลางลำตัวนะครับ dot ยังไม่ตั้งนะครับ กด safe นัดแรกนะครับ เข้าไปตรง ซ้ายล่างนะครับ นัดที่สอง ติดกันเลยนะครับกระสุนซ้อนกันเลยนะ ปืนเคลียร์เดี๋ยวมาดูที่กระสุนกันครับ ปลอกกระสุนหล่นไปไหนบ้าง ปลอกหล่นตรงไหนบ้างครับตากล้องช่วยมองหน่อย อยู่ตรงนี้ อีกนัดหนึ่ง อยู่นี่ มาดูที่ปลอกครับ มาดูที่ปลอกนะครับ ตัวนี้คือปลอก223นะครับ นะฮะ ปลอกของ223ก็ปกตินะครับ ไม่มีการปริการบวม แต่ตรงปลายจะเบี้ยวๆนิดนึงนะ น่าจะเป็นตอนมันไปชนกับ chamber นะครับ ตอนที่ว่าเข้ารังเพลิง ส่วนตัวนี้เป็นของ M855 ครับ ปลอกไม่มีปริแตกบวมอะไรเลยนะครับ ปลายก็ไม่แตกไม่ปรินะฮะ ไม่มีบานอะไรทั้งสิ้นนะครับ M193 ปกติครับ ปลอกปกติครับ ไม่มีแตกไม่มีปริไม่มีบวมไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูที่กลุ่มกระสุนกัน มาเลยครับ ไม่ได้ไกลนะยิงประมาณ12 เมตรเอง เป็นไงครับอันนี้ผมไม่ได้ตั้งดอทนะผมเล็งบริเวณจุดเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับคือ M855 นะฮะซ้ายมือเสร็จ ต่อมาเป็น193ต่อมาจุด223ครับผมก็ประมาณนี้ที่ผมจะบอกก็คือว่าปืนตัวนี้มันยิงได้นะฮะมันยิงลูก M855 ซึ่งเป็นลูกทหารได้ ผมซื้อมานะครับที่นายอำเภอยอมออกให้ช่วงนี้เพราะว่าผมให้เหตุผลว่าเนื่องด้วยการกราดยิงหรือ Active Shooter มันมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่มีอาวุธที่ดีที่จะไปรับมือส่วนปืนพวก M4 พวก M16 อะไรต่างๆซึ่งเป็นปืนยาวเนี่ยตามระเบียบเนี่ยเขาเบิกเสร็จใช้งานเสร็จต้องส่งคืนคลัง ไม่สามารถเบิกไปติดตัวได้ตลอดเวลานะครับเว้นแต่อยู่ตรงพื้นที่เสี่ยงเช่น3จังหวัดชายแดนใต้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะผมจึงต้อง ซื้อตัวนี้มาที่ใช้กับกระสุนทหารเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ตอนมีเหตุกราดยิงหรือเหตุรุนแรงเราจะได้มีอาวุธที่มีประสิทธิภาพในการตอบโต้สถานการณ์อย่างเงี้ยผมก็สามารถคุ้มกันทีมจู่โจมได้นะครับตอนปิดล้อมอะไรพวกนี้ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์เพราะอานุภาพเขาสูงตัวนี้เป็นปืนที่ผมลงทุนซื้อมาเพื่อใช้ในราชการนะครับทำไมไม่เอา M16 มาติดกล้องเล็งอ่ะอย่างที่ผมอธิบายไปต้นคลิปว่า ติดไปแต่เรื่องไกลมันไม่ได้เบาขนาดนี้อันนี้จะตั้งเบาลงอีกเท่าไหร่ก็ได้นะครับจนแบบแตะวางเอานิ้ววางปุ๊บลั่นโป้งเลยก็ได้ ตัวนี้ความแม่นยำจึงมากกว่ากระสุน.23ในปืนรุ่นอื่นนะฮะเพราะมันเป็นลูกเลื่อน bolt action ทุกคนก็รู้อยู่แล้วปืนลูกเลื่อนจะมีความแม่นยำมากกว่าปืน semi-auto เพราะ fitting ต่างๆเราจะทำได้มากกว่านะครับ และที่เล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ผมเรียนจากเพื่อนที่เป็น sniper นะคือผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไรเฟิลอะไรเท่าไหร่เลยนะครับเพราะใช้แต่ปืนลูกซองปืนพก หลายคนลดนกไม่เป็นนะครับเมื่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมี indicator ฝั่งนี้เห็นไหมสีแดงๆแล้วเวลาเราจะลดต้องการลดนกทำยังไงถ้าเหนี่ยวไกไปมันก็อาจจะลั่นนะครับหรือไม่อยากให้เข็มเสียหายนะครับเราก็ใช้วิธีการดัน คันค้าง ดันโบขึ้นแล้วก็อุบไกไว้ สังเกต indicator นะครับ เราอุบไกไว้นะแล้วลดโบลงมันก็จะยุบตัวลงไปนะฮะอันนี้ปืนก็ยิงไม่ได้แล้ว แล้วถ้ากระสุนยังอยู่ในนี้แล้วเราต้องการขึ้นนกอ่ะทำยังไงแล้วก็ยกอันนี้ขึ้นนะครับ indicator ก็ง้างอยู่เห็นไหมเอ่ย แล้วกดโบลงแล้วก็ลั่นไกนะครับอันนี้ก็ ลั่นแล้วเดี๋ยวผมจะลองให้ดูสักนัดหนึ่งนะ เผื่อไม่เชื่อว่า193ไม่มีปัญหานี่ครับ แก้ไข855ไม่มีปัญหานะบอกปกตินะ เดี๋ยวผมจะใส่ไปหนึ่งนัด <coughs> ว่ายิงน้อยไปหรือเปล่าก็คือกระสุนมันน้อยครับถ้ามีกระสุนให้ผมสัก100 นัดผมก็จะยิง100 นัด เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ขึ้นสังเกตตรงนี้นะ กระสุนป้อนแล้วนะครับดูที่ตรงนี้ แล้วดูนะจะลั่นไหมขยับหน่อยครับยกมาปุ๊บ แล้วก็อุบไกลแล้วลดลง ยุบไปละ เห็นไหมครับ แต่ถ้าผม ต้องการที่จะยิงนะครับผมก็แค่ดันโบขึ้น นะเพื่อเป็นการง้างนก แล้วก็กดโบลงตอนนี้นกง้างแล้วนะครับ เขาห้ามไกลไว้ก่อนนะทีนี้ผมจะทำการเล็งและยิง ผมก็จะยิงพยายามเล็งชดเชยนะครับยิงที่ตอเต่า ลองดูซิว่าจะยิงได้โดนหรือไม่นะยิงตอเต่าที่บริเวณศีรษะ โอเคยิงไปแล้วครับ ปืนปลอดภัยมาเคลียร์ครับอันนี้เขาเรียกว่าการเล็งเผื่อแต่ก่อนไป ดูปลอกกระสุน ไม่มีปีแตกบวมอะไรนะครับปกตินะ โอเคเดี๋ยวมาดู เมื่อกี้เล็งที่ต่อเต่าแต่ผมเล็งเผื่อมาขวาแล้วสูงขึ้นอีกหน่อย เพราะเรายิงด้วยดอทไงแล้วเป็นดอทจีนนะครับ โอเคนะครับคือผมลืมพูดถึงไอ้นี่ไป ถึง ดอทมันเคลื่อนหรือไม่ก็ดูตรงนี้แล้วกันครับยิงไป 3-4 นัดเนี่ย มันก็ยังอยู่ติดกันต่ำนิ้วนะครับประมาณครึ่งนิ้วถือว่าไอ้ตัว red dot ตัวนี้มันใช้ได้นะแต่ว่าดีเท่ากับ ของจริงไหมอย่าง EOTech เนี่ยครึ่งหนึ่งของราคาปืนผมเลยประมาณ 40,000 นะซึ่งมันแพงมากๆก็เลยลองเอาตัวนี้มาติดเรื่องขำๆดูแต่คงไม่ใช้ทำงานจริงๆตอนนี้ผมรอ scope ที่เพื่อนกำลังส่งมาคืนอยู่นะครับก็คือเป็นของ UTG รุ่น Buck Buster ถึงจะมาติดตัวนี้แล้วก็เป็น Marksman Rifle ได้อย่างสมบูรณ์แบบ Bee Gun Bomb จบไปแค่นี้สวัสดีครับ bye วิ่ง ลืมใส่ครอบหู มันเหมือนมันโดนเหล็กตรงกลางไง ตรงเป้าทีนี้ยิงหัว magazine ปืนเคลียร์เหมือนเดิมครับกระสุนทหารก็ไม่ทำให้ปลอกปีแตกบวมนะครับ เล็งที่เดิมนะครับ เล็งที่เดิมครับ ปืนปลอดภัยครับเดี๋ยวมาดูที่ปลอกนะ ปลอกไม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวปลอกไม่มีอันไหนปีแตกบวมนะครับ